ลูกชายไปตายลาว
ทำไมอ่ะ
ไปรบลาว
อ๋อไปรบที่ลาวสมัยสงครามอินโดจีน
โอ้ย มันไม่ไม่ไม่ใช่ว่า มันช้านะมันมันนี่นะ
เออ
ไปไปรบลาวนะ บัญชาการไม่ได้มันเองอะ ไม่ได้มีว่า จะไปเข้ารบเองนะบัญชาการอย่างเดียว
เออ
ที่หายคนมันถึงคราวตาย
อืม
มันยิงปืนอะไรมาเนี่ย
ลูกปืนใหญ่ปืนคอหรือเปล่า
เออ ตกตึ้ม
ใส่ศูนย์บัญชาการเลย
เนี่ย ถูกอกเนี่ยทะลุ
โอ้โห
เอาพระ เอาพระเข้าไปด้วยเลย ตาย
พระทะลุออกไปด้วยเลย
อืม
โอ้โห สมัยสงคราม
เออ สงครามโลกอ่ะ
สงครามโลกเนาะ
เออแล้วก็ แค่นั้นมันร้องอ่ะ
อะไรอะ
กอวิเศษ
ร้องยังไง
สิบห้าปีที่ไทยเฮา เสียแดนดิน
เออ
เมื่อก่อนเป็นเจ้าอย่างนั้นแหละ
เออ
แล้วก็ มันดังแล้วเขาจะฆ่ามันนะมันก็หนีเข้ามาอยู่ในไทย เมืองเราเฮ อยู่คาน้อย คอยสลาย ลุงกับตาตาบอนตา ไว้เบื้องไว้ให้ เดี๋ยวนี้จำไกล คอยเสียดายเด้
อ๋อเขาเป็นนักร้องลาว
เป็นเป็นนักร้องไอ้กะลาวไทยเมื่อก่อนมันนั่นนะไอ้
พวกเดียวกัน
เออกะ เป็นเมืองเดียวกัน
อืม
ตอนนี้ไอ้อังกฤษมันแบ่งเนี่ย
อังกฤษหรือฝรั่งเศส
อังกฤษอังกฤษมันมันแบ่งแล้วฝรั่งเศสมันมา เอามาแย่งแบ่งอีกทีอีก
โอ้ย
แล้วก็ไอ้กัมพูชาเนี่ย
เออ
ไอ้เสียนุอะ
ไอ้สีโนะ
เจ้าเสียนุอะ
อ่า
จักไหม
รู้รู้
นั่นแหละแล้วมัน มันมีเมียฝรั่งเสียนุเนี่ย
โอ้ได้เมียฝรั่ง
เออ ก็มันเจ้าอ่ะ
โอ้เอาฝรั่งทำเมีย
อืม
ปะโถ
แล้วผลที่สุด ลูกมันก็เป็นเจ้าไม่ได้
เพราะว่า
ฮะ
เป็นลูกครึ่งฝรั่ง
เป็นลูกฝรั่งอ่ะ
โอ้
ก็ ผลที่สุดเนี่ย มันหนีไปอยู่จีนน่ะ
ใครเสียนุนะ
ไอ้เสียนุสิ ไปอยู่เมืองจีน
หนีไปอยู่เมืองจีน
หนีไปอยู่เมืองจีน แล้วก็ ไอ้เดี๋ยวนี้ไอ้ ไอ้นั่นอะ มันปกครองอยู่อะ อะไรวะ เวียดนามเหนือเวียดนามใต้อะเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันมีสองเวียดนามนะ
อ๋อ ไอ
ไอ้อะไรมันปกครองอยู่เดี๋ยวนี้
ลืมชื่อลืมชื่อ
อืมอะไรวะ
ฮุนเซน
เออ คุณเซน มันคนเวียดนามนะไม่ใช่คน
ไม่ใช่คนเขมร
เออ มันไม่ใช่เขมรไม่ใช่กัมพูชา
โอ้
ก็เลือกตั้งกันทีไรก็มันก็โกงใครก็เอามันไม่ได้
อ๋อ